คอหมูย่างเนี่ยมันน้อยนี่ของเราเนี่ยมันน้อย
อันนี้แบบติดมันนิดเดียวมีมัน
มันน้อยร้านเราจะมันน้อยแล้วคอหมูย่างเรานี่ย่างเตาถ่านนะเสือร้องไห้ร้านเราก็ย่างสดทุกจาน อันนี้ย่างสดทุกจาน
ร้อนจัดพี่ครับจะตัดผมคิวว่างไหมพี่
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทย
ว่างครับเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงก่อนนะครับ
โอเคครับพี่ได้ครับ
We are gonna conquer them. We are gonna come, kill and conquer.
I conquered, I bowed, I came, I saw.
แล้ว
รับกูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ
เรียบร้อยครับ ไปแล้วมั้ย
ครับพี่เห็นเหรอ ดีดีโมโหเกมหน่อยพี่เมื่อกี้โมโหชอบเต้นเลย
ยังไงดีครับตอนวันนี้
ผมผมมันสั้นนะฮะตัดให้มันยาวเลย
โอ้ได้ครับ
ร้านนี้ทำได้ไหมเนี่ย
ได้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 
เฮ้ยร้านอื่นเขาไม่ฉีดน้ำนะพี่
ใกล้สงกรานต์แล้วร้านเนี้ย
โอ้ยสงกรานต์เขาไม่เล่นกันแล้วพี่ปีเนี้ย
ใกล้ใกล้สงกรานต์แล้ว
โอ้ยเอาพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเพิ่มแอร์ให้ป่ะเหงื่อออกเนี่ยเนี่ยเหงื่อออก
พี่
ร้อนเนี่ยร้อนได้เนี่ยเรา
พี่ก็ขี้เล่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแม่เอาซะแฉะเสีย เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมกินข้าว
ไปไปกินข้าว
หิวหิวข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่เดี๋ยวมาแล้วกันหิวข้าว หิวข้าว
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้น้อง
โอ้ยหิวจัดเลยพี่
ผ้าผ้าผ้ากูผ้ากูเฮ้ย
โอ้ยปวดท้องหิวข้าว
ผ้ากูเฮ้ย เฮ้ย
Run. Run.
โอ้ยโอ้ย พี่ผมมากินข้าวพี่วิ่งตามมาทำไมอะ
กูมาเอาผ้า
ผ้า
เออผ้าของมึงอะ
เอ้า ผ้าพี่เหรอ
เออ
เหนื่อยปะ
เหนื่อยดิ
หิวไหมเนี่ย
หิวด้วยเนี่ย
เอาไปจัดป้าแดง
เอาอะไรเนี่ย
ป้าแดงเราเอาหมดเลย เอาละ
มามา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีไปตัดผมร้านไม่คิงมาหิวข้าว
ไปตัดผมไม่ถอดที่ออก
ลืมมาสิ
กินอะไรมากินสั่งกันไปมา
ครับพี่ขอบคุณมากครับอาหารอีสานนี่ที่บางแสนไม่เกินร้านนี้แล้วป้าแดงลาบอุบลห้าพี่เคยมา
ป้าแดงเคยเออร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ร้านนี้เลย
ครับครับ
มีแต่ทีเด็ดล้วนๆแล้วนี่นี่เรานั่งโซนใหม่ด้วยนะเนี่ยใจกลางบางแสนเนี่ย
โซนนี้ผมเพิ่งทำใหม่
โซนอะไรพี่
โซนท้องทุ่งใจกลางบางแสน
อ๋อโซนท้องทุ่งแบบสไตล์ลูกทุ่งใช่ไหม
มีหนังกลางแปลงด้วย
อ๋อมีหนังกลางแปลงด้วย
ดึกๆฉายหนัง
อ๋อเฟี้ยวนะเฟี้ยว โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งอาหารด้วยมีอะไรที่แบบ signature ของที่นี่บ้างพี่
ลาวนมกระทะร้อน
ลาวนมกระทะร้อน
ลาบบรรยากาศ
อ๋อ
ลาบบรรยากาศ
มันคือมันคือยังไงพี่ลาบบรรยากาศเนี่ย
มันเป็นก้อยหมูสุก
แต่จริงๆแล้วเด็ดทุกอย่างแหละแต่ว่าที่แบบเอ่อร้านเขาแนะนำก็จะมี
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนใส่ไข่
อ่า
ปลาเป็ดทอด ยำไข่แดง
เออยำไข่แดง
เออต้มแซ่บซุปเปอร์ขาไก่น้ำตกคอหมูย่างเนื้อวากิวของพี่ซิโก้ด้วย
มีเนื้อวากิวพี่ซิโก้ด้วย
อุ้ย
อร่อยหรือยังหลับตาสั่งก็ได้
โอเคนี้ก่อนนะพี่นะ
กี่อย่างสองสามอย่างเหรอ
ห้า
เดี๋ยวคอหมูย่าง
คอหมูย่างของลองหน่อยเอาเฮ้ยลองเลยกินนี่อันนี้คอหมูย่างไหมพี่
คอหมูย่างเนี่ยมันน้อยนี่ของเราเนี่ยมันน้อย
เฮ้ยเฮ้ยแบบติดมันนิดเดียวมีมัน
มันน้อยร้านเราจะมันน้อย
อร่อยนะ
คอหมูย่างเหรอ
ใช่ครับ
ทีเด็ดเลยป่ะ
แล้วคอหมูย่างเรานี่ย่างเตาถ่านนะ
อันนี้ย่างเตาถ่าน
เตาถ่านนะไม่ได้อบเวฟเสือร้องไห้ร้านเราก็ย่างสดทุกจาน อันนี้ย่างสดทุกจานต้มแซ่บกระดูกอ่อนลองกินดู
ตักไว้ก่อนแหละ
พี่อันนี้อะไรเนื้อ
ใช่ครับ
ต้มต้มแซ่บเนื้อ
ใช่
อันนั้นต้มแซ่บเนื้ออันนี้ต้มแซ่บหมูตักรวมกันเลยก็ได้
เดี๋ยวพี่ถ้ามันร้อนเนี่ยมันซดแรงไม่ได้
วันนี้โอเคนะ
เออ
นี่ ลาบเลือด
โอ้
ลาบเลือดขม
อืม
วัตถุดิบดีมากดีแท้ๆเพียแท้ๆไม่มีค้างของใหม่ทุกวัน ไอ้ตำป่าตำป่า
อืม
แป้งอะไรหิวไปจากไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวครับ
ต้องอย่างนี้แหละต้องอย่างนี้แหละ โซตละ จำเป๊ะจำเป๊ะก็ได้อะแล้วแต่มึงเลย
ใช้มือเลย
โอ้ยอร่อยพี่เก่งเอาลองเอา
อันนี้อะไรอ่ะ
ส้มตำไหม
ตำเหรอ
น้ำปลา
อืม
เออเรากินให้หมดนะสองคนน่ะ เยี่ยมาสองคนสั่งก็เต็มโต๊ะ
อร่อยเลยเอาอย่างอื่นบ้างอย่างอื่นบ้าง
นี่ไงเรานมหมูย่างเนี่ย
น้ำนมพี่เก่งนี่ผมกินแล้วเอานมอร่อย
อร่อยอร่อยนี่ไงกินนี่ไง
นม
อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
แมงดาจิ้มใส่แมงดาด้วยมีกลิ่นแมงดาด้วย
อืม
เออ นี่เราจะเสิร์ฟคนละถ้วยเลยเวลาลูกค้ามาเสิร์ฟคนละถ้วย
อืม
น้ำจิ้มอะไรนะ ใส่อะไรนะ
ไข่แมงไข่แมงดาพี่
อ่าใส่แมงดา แล้วคนกินอ่ะ
แมงกีซอน
มะนาวแท้ทุกลูกนะทุกถ้วยด้วย
น้ำแข็งเย็นทุกก้อน
ถ้าน้ำแข็งเย็นทุกก้อนก็ พริกก็ต้องเผ็ดทุกเม็ดอ่ะ
เอาแน่
โอ้ยไม่เชื่อเลยเว้ย ไอ้คิงไม่เชื่อใช่ไหม คิงไม่เชื่อใช่ไหมกูรู้ไม่เชื่อมึงอะคนเชื่ออะไรยากเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยอย่าอมอย่าอมแล้ว
อุ้ยแต่พริก
อย่าอมแล้วคาย
พริกเผ็ดจริงทุกเม็ด
อ่าเคี้ยวดิเคี้ยวดิ เคี้ยว
เคี้ยว
รายการมันต้อง
โอ้โห
อิ่
มยังพี่
อิ่มแล้ว
เออ ไปดิตัดผมต่อไหม
โอ้ยตัดผมอะไรนะปิดแล้ว
ฮะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
วิ่งตามมันทั้งวันก็เหนื่อยเนี่ย
เอ้า ปิดแล้วก็
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำฉี่ปวดฉี่อ่ะ ห้องน้ำของผมห้องน้ำพี่ ห้องน้ำของพี่โต๊ะครับนะครับ
ไปแล้วนะพี่ตูนะ
อ้าวเหี้ยตังค์ไม่จ่ายเลย ไปแล้ววะ ไอ้เหี้ยใครเนี่ย อ้าวไอสัตว์มาไงวะใส่ไว้ต่างหาก โอเคใครมั่งเนี่ย